สวัสดี วันนี้ก็จะคุยเรื่องธรรมะชั้นสูงหน่อย ให้ท่านทั้งหลายฟัง เพราะว่าการอธิบายธรรมะก็คือการเตือนกันนั่นเอง เราพุทธบริษัท เรามีหน้าที่เตือนกันว่า สิ่งใดถูกสิ่งใดผิด เราก็แนะนำกัน ในวันนี้ก็คือเรื่องของวิปัสสนา วิปัสสนานั้นเป็นอุดมคติชั้นสูงสุด ของพระพุทธศาสนา เพราะว่าวิปัสสนานั้นสามารถทำคนให้ไปถึงพระนิพพานได้ แต่อย่างไรก็ตาม การที่จะดำเนินถึงขั้นวิปัสสนานั้น ก็จำเป็นต้องมีเหตุผล เหตุผลนั้น หลวงพ่ออยากจะ ทบทวนให้ท่านทั้งหลายย้อนกลับ ไปถึงพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงธรรมจักร การแสดงธรรมจักรนั้น ในมรรคแปดข้อที่หนึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นคือวิปัสสนา แต่ทำไมพระท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไม่ได้สำเร็จพระอรหันต์ แม้ว่าจะได้ฟังอุบายที่จะให้สำเร็จพระอรหันต์ เรื่องของวิปัสสนาแต่ก็ไม่สามารถที่จะ ได้สำเร็จ เพราะเหตุว่าพลังจิตของ ท่านปัญจวัคคีย์ยังไม่พอเพียง เมื่อไม่พอเพียงแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะแสดงอุบายวิปัสสนาให้ฟังแต่ท่านก็ไม่สำเร็จ เมื่อพระพุทธเจ้าจะแสดง พระธรรมเทศนาอันดับสอง อันดับสองก็คือว่าอุบายของวิปัสสนาเช่นเดียวกันคืออนัตตลักขณสูตร อนัตตลักขณสูตรนั้นชี้ชัดลงไปเลยว่า อนัตตาไม่ใช่ตัวตน ให้เข้าใจข้อเท็จจริง แต่ว่าผู้ที่จะเข้าใจข้อเท็จจริงของอนัตตลักขณสูตรต้องเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมก่อน คำว่าดวงตาเห็นธรรมนั้นก็คือสามารถสร้างพลังจิตนี้ให้ถึงจุดพลังอำนาจ เมื่อถึงจุดพลังอำนาจเมื่อไรเนี่ยมันก็จะเกิดดวงตาทิพย์ คือสามารถที่จะรองรับ ซึ่งวิปัสสนาได้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงแนะนำให้ท่านปัญจวัคคีย์นั้นทำความเพียร ภาคเพียรในพรรษานั้น หลังจากที่พระองค์แสดงธรรมจักรแล้ว ท่านปัญจวัคคีย์ก็ได้รับการอบรม ซึ่งที่จะสามารถสร้างพลังจิต การสร้างพลังจิตนั้น พระองค์ได้ชี้ให้ท่านปัญจวัคคีย์สร้างพลังจิตตั้งแต่มรรคแปดข้อที่8แล้ว มรรคแปดข้อที่8นั้นคือสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั้นเป็นสมาธิที่ไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำคือท่านกำหนดเอาถึงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานเท่านั้นเอง และในที่ดำเนินการถึงตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่นั้นเป็นสถานที่ผลิตพลังจิตนี้ได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแนะนำให้ปัญจวัคคีย์นั้นได้ทำพลังจิตนี้ให้เพียงพอซะก่อน การที่พลังจิตจะเพียงพอหรือไม่นั้นปัญจวัคคีย์จะรู้ในตัวเอง นอกจากปัญจวัคคีย์จะรู้ในตัวเองแล้วพระพุทธเจ้าก็ ทรงมีสัพพัญญุตญาณ คำว่าสัพพัญญุตญาณนั้นคือญาณสารพัดที่พระองค์เกิดขึ้นจากความตรัสรู้ของพระพุทธองค์ ก็ทรงมองดูปัญจวัคคีย์อยู่ตลอดเวลาว่าพลังจิตถึงจุดพลังอำนาจกันหรือยัง ก็ปรากฏว่ายังไม่ถึง เมื่อไม่ถึงพระองค์ก็ไม่แสดงถึงอนัตตลกนสูตร เมื่อพระองค์มองพิจารณาเห็นแล้วปัญจวัคคีย์เองก็รู้แน่ชัดแล้วว่าท่านได้มีพลังจิตพอเพียงก็ถึงจุดพลังอำนาจ เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธองค์ก็เรียกท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามาประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระองค์มาเรียกมาประชุมแล้วทีนี้พระองค์ก็แสดงให้เห็นถึงว่าคนเราเนี่ย ไม่มีอะไรนอกจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือรูปรูปนี่เป็นขันธ์ที่หนึ่ง เวทนาคือความเสวยสุขเสวยทุกข์เป็น ขันธ์ที่สองสัญญาคือความจำได้หมายรู้ เป็นขันธ์ที่สาม สัญญาคือความจำได้หมายรู้ ที่สี่คือสังขารความปรุงแต่ง ความปรุงแต่งที่มีอยู่ในจิตของเราเนี่ย เรียกว่าสังขาร เป็นขันธ์ที่สี่ แล้ววิญญาณคือความรู้คือหมายความว่าจะคิดจะนึกจะทำอะไรก็รู้ก็เรียกว่าวิญญาณวิญญาณคือขันธ์ที่ห้า ทั้งหมดเหล่านี้พระองค์ทรงแสดงว่าอนัตตา พระองค์ชี้ลงไปที่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของ ปัญจวัคคีย์ในการที่พระองค์จะทำให้ปัญจวัคคีย์สำเร็จพระอรหันต์เป็นอุบายของวิปัสสนาก็ไม่ได้ไปเอาที่อื่นนอกจากเอาตัวของปัญจวัคคีย์เอง ให้ปัญจวัคคีย์นั้นพิจารณาเห็นจริงแต่การปัญจวัคคีย์ที่จะพิจารณาเห็นจริงได้ปัญจวัคคีย์ต้องถึงจุดพลังอำนาจ เมื่อถึงจุดพลังอำนาจแล้วพระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้ายังได้ทรงตรัสว่าอาขาตาเรตถาคโตพระตถาคตเจ้าเพียงแต่บอกความเป็นจริงเราต้องทำเอาเอง เมื่อปัญจวัคคีย์ได้เช่นนั้นแล้วปัญจวัคคีย์ก็พิจารณา เห็นจริง เมื่อพิจารณาเห็นจริงเป็นปริวัติที่หนึ่ง ปริวัติที่สองพระองค์ก็แสดงว่าตังกิงมยตาภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงปัญจวัคคีย์ก็ตอบพร้อมกันว่าไม่เที่ยง การที่ปัญจวัคคีย์ตอบนั้นไม่ใช่ว่าตอบด้วยวาจาจะตอบด้วยญาณเขาเรียกว่าวิปัสสนาญาณอย่างเนี้ย เมื่อพระองค์ได้ทรงถามแล้วพระองค์ก็ถามต่อไปว่า เมื่อไม่เที่ยงแล้วเป็นยังไงเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ท่านปัญจวัคคีย์ก็ตอบว่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้าคำที่ว่าเป็นทุกข์นั้นไม่ใช่ปากพูดญาณพูดให้รู้ว่าเป็นทุกข์จริง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นทุกข์แล้ววิปริณามธรรมังก็เป็นสิ่งที่ต้องแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะท่านทั้งหลายจะถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวตนควรไหม ควรที่จะถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวตนไหม ท่านปัญจวัคคีย์ตอบพร้อมกันว่าไม่ควรพระเจ้าข้านี่นะควรที่จะเป็นบรรทัดฐาน ให้กับพวกเราว่าพระพุทธเจ้าแสดงว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ใช่ตัวตนหรือไม่ใช่ พระพุทธเจ้าตรัสนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสด้วยญาณ ไม่ใช่ว่าจะมาพูดกันเล่นๆอย่างนี้เพราะว่าจะทำให้คนเป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่จะมาพูดเล่นๆเพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นญาณคำว่าญาณก็ต้องหมายความว่า เมื่อพระองค์ตรัสถามว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นควรจะถือว่าเป็นตัวตนหรือไม่ควรคำว่าไม่ควรนี่ต้องจำไว้เด็ดขาด ว่าใครยังควรจะถืออยู่ก็ไม่ใช่ไม่ควรจึงจะใช่เพราะฉะนั้นอนัตตลกนสูตรจึงตัดสินเด็ดขาดในการที่ว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวตนนี่เป็นปริวัติที่สอง พอปริวัติที่สามพระพุทธเจ้าก็ตรัสต่อไปว่าตัสมาติหาภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านจะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปในอดีตปัจจุบันอนาคต เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอดีตปัจจุบันอนาคต รูป ภายในภายนอกละเอียดหยาบทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าเป็นขันธ์ห้าเนี่ย มันสัพพังรูปังสัพพังเวทนาสัพพาเวทนาสัพพาสัญญาสัพพาสังขารสัพพาสัพเพสังขาราสัพพัง วิญญาณัง ทั้งหมดทั้งห้าเนี่ย เนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนเรา นี่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ แล้วก็ปัญจวัคคีย์ท่านถึงจุดพลังอำนาจ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ก็รู้ขึ้นอย่างนี้ทันทีแล้วรู้แล้วเป็นยังไง เมื่อรู้แล้วก็รูปัสมิงปีนิพพินติเบื่อหน่ายในรูปเวทนายาปีนิพพินติเบื่อหน่ายในเวทนาสัญญายาปีนิพพินติเบื่อหน่ายในสัญญาสังขาเรสุปีนิพพินติเบื่อหน่ายในสังขารวิญญาณสมิงปีนิพพินติเบื่อหน่ายในวิญญาณ เบื่อหน่ายแล้วเป็นอะไรต่อไปก็คลายจากความกำหนัด เมื่อคลายจากความกำหนัดก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความรู้รู้แล้วว่าตัวของเราพ้นแล้วว่าเวลานี้เราได้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่จบแล้วพระพุทธเจ้ารับรอง นี่เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายการที่ท่านทั้งหลายจะเจริญวิปัสสนานั้นถ้าพลังจิตยังไม่พอเพียงแก่ความต้องการแล้ว ถึงแม้แต่ท่านจะเจริญเท่าไหร่มันก็อยู่เท่านั้น ถ้าหากว่าคนบางคนนี่ต้องการอยากจะเจริญวิปัสสนาในขณะที่ พลังจิตไม่เพียงพอมันก็กลายเป็นวิปัสสนู วิปัสสนูปกิเลสก็ทำให้บุคคลผู้นั้นหลงละเมอเพ้อฝัน ในที่สุดก็อยากจะฆ่าตัวตายซะอย่างเนี้ยอย่างที่มีแล้วในครั้งพุทธกาลก็พระวิปัสสนูเพราะวิปัสสนูมันก็เป็นกิเลสอันหนึ่งท่านจึงเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสเพราะฉะนั้นในเรื่องของวิปัสสนาเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องสร้างพลังจิตให้เพียงพอจริงๆหลวงพ่อเปรียบเหมือนกันก็ว่าบ้านหลังเนี่ยมันราคาพันล้าน ราคาบ้านหลังนี่พันล้านมันไม่ใช่ว่า100 ล้านหรือว่า10 ล้าน1 ล้าน ราคาบ้านนี้สมมติกันนะว่าบ้านนี้ราคาเขาเรียกว่าคฤหาสน์ใหญ่โตราคาพันล้าน แต่ท่านทั้งหลายการที่จะได้คฤหาสน์หลังนี้มาเป็นของตนนั้นท่านจะต้องมีพันล้าน ถ้าไม่มีแล้วท่านจะมี100 ล้านท่านจะมีล้านเดียวท่านจะมี100 บาทอย่างเนี้ยและท่านก็จะไปฝันเอาคฤหาสน์พันล้านเนี่ยท่านฝันเท่าไหร่มันก็ฝันไม่ได้ ถ้าคนมีพันล้าน พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ได้ทรงบอกแก่ท่านปัญจวัคคีย์ว่าถ้าปัญจวัคคีย์มีพลังจิตเพียงพอพระองค์ก็ยกอนัตตลกนะขึ้นสูตรขึ้นมาแสดง ในที่สุดปัญจวัคคีย์ก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ในวันนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะสร้างพลังจิตน่ะคือหมายความว่าต้องสร้างกันอย่างมโหฬารจนกระทั่งจุดถึงจุดพลังอำนาจและอยากจะได้วิปัสสนานั้นสิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ยากสวัสดี
สาธุ
สาธุ